เวียร์เปิดภาพซึ้งแอบถ่ายลูกเมียแค่นี้ก็มีความสุขแล้ว แอบถ่ายลูกเมียมาแชร์ ชีวิตแฮปปี้มีความสุขสุดๆสำหรับพระเอกคุณพ่อป้ายแดงเวียร์ ศุกลวัฒน์ล่าสุดพาลูกเมียไปเที่ยวสุราษฎร์ธานีเลยถือโอกาสเก็บภาพโมเมนต์ซึ้งๆที่คุณภรรยาวิกกี้และน้องวิริน ลูกกำลังนอนหลับปุ๋ยด้วยความเหนื่อยมาแชร์พร้อมแคปชั่นว่า สายลุยทั้งสามเริ่มต้นการเดินทางในแบบฉบับของครอบครัวครั้งแรก คงไม่ง่ายแต่คงมีความสุขมากกว่าครั้งก่อนๆ เรามีเพื่อนเพิ่มมาอีกหนึ่งคน คงเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปพร้อมๆกันนะครับคุณวิกกี้ love you ตอนนี้ขอเก็บแรงก่อนเย็นๆจะเก็บภาพมาฝากทุกคนนะครับ ด้านแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์บอกดูแล้วอบอุ่นใจเลยไปไหนไปกันดูแลกันไป จะใกล้จะไกลแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเนาะ เที่ยวให้สนุกเดินทางปลอดภัยค่ะ หลับปุ๋ยเลยคุณแม่ลูก เดินทางปลอดภัยตลอดทริปนะคะ